นะครับ มีสุพรรณอยู่ในหนึ่งนั้น แล้วผมก็เป็น
ตำบลคนดีศรีสุพรรณ ก็คิดว่าในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานรัฐในจังหวัด และมีความรับผิดชอบ อันประโยชน์ธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ยก็จะประกอบด้วยสามภาคส่วนสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้มาร่วมกันเสวนาในวันนี้ได้ เพื่อคนที่ทราบเนี่ยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจังหวัดนะฮะ เปิดของคณะกรรมาธิการของคณะกรรมการธรรมาภิบาล
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่า
เก้าโมงสี่สิบเนี่ย ก็ได้เอ๊ะ
เป็นสภาองค์กรชุมชน เอาพวกนี้เข้ามารวม ในชุมชนกอเนี่ย กระจายปัญหาตัวนั้นออกมา ให้แล้วเราก็ต้องมีพัน ต้นทุนการผลิตข้าว
ตัวของพวกเราเองแล้วก็ช่วยเหลือกัน นำตามที่ท่านบอกมา แล้วก็อยากจะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบ เช่นเดียวกัน เรียนท่านนะครับว่า ท่าน
โหลดแอปของ เก้าสิบสอง เอ้ย หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า
หอการค้าจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วม ทุกองค์กรชุมกันตลอดเวลา นะครับ แทบทุกวันเนี่ย
ขอเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะคะท่านวิวัฒน์นะคะการขอเรียน
ถามก็โอเคนะแต่ดูแล้วงามสวยมากนะ
มณีอินอดีตกำนันตำบลบางว่าทำอาชีพมา L ตอนหลังนี่ เอส เอ็ม แอล ก็เลิกแล้ว
ขอเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะคะท่านวิวัฒน์นะคะการขอเรียนเชิญ
รัฐบาลทุกรัฐบาล เกี่ยวกับ